บ๊ายบายบอลทอง ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยนะครับวันนี้ก็อยู่กับการรีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับผมเป็นอีเวนต์ที่เรียกว่าอำลาลูกบอลสีทองในตำนานกันเลยนะครับกับ อัปเดตใหม่รองเท้าโล่นะรองเท้าหรูนะครับจี้สุดแกร่งอัปเดตใหม่นะครับเราไปดู skill ของรองเท้าโล่กันก่อนนะฮะ มา ฮึบ รองเท้าโล่นะครับ skill ก็คือเมื่อตกไปยังพื้นที่ของตัวเองนะครับผมพื้นที่ของเราเนี่ยมีโอกาส 47% นะครับเพิ่มค่าผ่านทางคูณ2นะครับแล้วก็มีโอกาส 47% นะครับย้ายไปยังพื้นที่ ในแถวใช่ไหม ย้าย ภายในอ๋อมันภายในแถว มันไม่ใช่เมืองของตัวเองแต่ว่ามันเฮ้ยมันก็ดีดิ นะฮะจะเป็นมันไม่เชิงว่าเป็นบอลทองนะมันจะเป็นเหมือนกับ แทมบูรีน มันเป็นแทมบูรีน ย้ายไปในแถวทันทีนะครับจะดีกว่าบอลทองเพราะว่าบอลทองเนี่ยมันเลือกเฉพาะไปเมืองของตัวเองใช่ไหมแต่อันนี้เลือกไปยังพื้นที่ภายในแถวนะครับก็ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เมื่อตกไปยังพื้นที่ของฉันนะครับมีโอกาส 50% ชาร์จโล่สูงสุด2ครั้งนะฮะเป็น skill เหมือนของไวอาชานั่นเองนะครับก็ชาร์จโล่2ครั้งเลยนะโอ้โหบอกได้เลยโอ้ชาละวันมันจะกลับมาเถื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมชาละวันนี่โหดมากนะ แค่นี้นี่ก็โหดจะเป็นจะตายแล้วนะครับได้จีนี่มานี่น่าจะเถื่อนอยู่นะครับผมมา ก็รางวัลปิดอีเวนต์นะครับได้รองเท้าโล่ S บวกได้200เพชรรองเท้าโล่รับ200เพชรนะครับรางวัลจะเข้าวันที่3นะ อีเวนต์แลกเปลี่ยนแสงแห่งเกียรติยศ ก็ไม่มีอะไร นะ อีเวนต์แลกเปลี่ยนปืนฟองสบู่โล่ A บวก2อันรองเท้า3โดนเครื่องสร้างโล่1วัตถุจะหายไป โอเคถ้าเกิดว่าเราจะเอารองเท้าโล่นะครับเราต้องหาอะไรบ้างอย่างแรกเลยเราต้องหาเครื่องสร้างโล่นะฮะเครื่องสร้างโล่เนี่ยใช้ทั้งหมด4อันแล้วเครื่องสร้างโล่เนี่ยใช้มาจากไหนนะครับเครื่องสร้างโล่ได้มาจากการที่1ชิ้นนะครับใช้รองเท้าโล่เด็กฝึกงานนะครับผม3ชิ้นแล้วก็ฟองสบู่โล่2ชิ้นนะครับผมเพื่อเอามาแลกเป็น เครื่องสร้างโล่นะครับ4 3 12นะครับใช้รองเท้าสร้างโล่12ชิ้นนะครับแล้วก็ฟองสบู่โล่ทั้งหมด8ชิ้นใช่ไหม แล้วก็ อันนี้อะไรอะ ตาใช่ไหม ก็ชั่วโมงแห่งความสุขนะครับล็อกอินวันที่1นะครับวันที่1บ่าย2ถึง4โมงรับ100ลูกอมดาวนะครับผม2ทุ่มถึง4ทุ่มรับ100ผลึกนะครับวันที่2นะครับบ่าย2ถึง4โมงรับแสงแห่งเกียรติยศนะครับ2ทุ่มนะครับก็2ทุ่มถึง4ทุ่มรับ100เพชรนะครับ วันที่3รับบัฟ30เพชร5วันโอ้150เพชรนะครับแล้วก็2ทุ่มถึง4ทุ่มในวันที่3เนี่ยรับอัญมณีทุกสถานะนะครับตั๋ว VIP เฮ้ยมีอะไรมาขายเราไปดูดิ ปึ๊บไปที่ร้านค้านะครับ โอ้นี่ไง29 บาทนะครับผม89 299นะฮะได้อันนี้มาเลยนะครับผม1ชิ้นนะครับ ก็ตั๋วโอเคก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะวัตถุดิบ รับวัตถุดิบรองเท้าชาร์จโล่เหรอ อ๋อมันเป็นสุ่มเครื่องรางปกตินะฮะ แต่มันเขียนไว้ข้างล่างมันเขียนหลอกนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ข้ามไปนะฮะ โอเคแล้วก็มีลูกเต๋ามาใหม่นะครับผมอัพลูกเต๋าปั๊บอัพเต็มเนี่ยจะได้เป็นวัตถุดิบนะฮะตัวสร้างโล่ใช่ไหมเดี๋ยวผมขอไปอัพก่อนนะ อัพเลยนะเอาให้เต็มนะฮะ ไปที่ลูกเต๋านะครับผม อัพเกรด ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยเหรอ โอ้โห ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย <laughs> ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยอ่ะโอ้โหลูกเต๋า ทุเรศจังเลย นะครับก็อัพเต็มนะครับจะได้เป็นตั๋ววัตถุดิบมาเลยใช่ไหมอันนี้อ๋อรางวัลเล่นชนะนะครับ อ่ะ รางวัลอัพลูกเต๋าเต็มนะครับก็คือจะได้เป็นตั๋วสุ่มจี้มาเลยนะครับถามว่าจี้นี้มันต้องมีแน่นอนนะครับผมแต่จะมียังไงก็เดี๋ยวไปชมกันได้เลยครับผม มาเรามาเริ่มจากของฟรีอันแรกกันก่อนนะฮะฮึบ ไม่ได้ ก็ A บวกก็น่าจะออกยากแหละนะ ฮึบ ข้ามไปเลย รถตำรวจก็มา โอ้โหไม่ออกเลยฮะ ใบโคลเวอร์ ชื่อขึ้นไหม โอ้โห โอ้โหมันมาคู่เลยว่ะ เคสวยงาม มาคู่เลยนะฮะ มาไหม ไม่มานะ เฮ้ยมาคู่แล้วโอเคกำลังใจมาแล้วหนึ่งนะฮะ โอเคได้เป็นรองเท้าเด็กฝึกงานนะครับผม อันนี้อะไรอ่ะไม่ได้ใช้ใช่ไหม โอเคเปิดเลยฮะ ขาดรองเท้า10นะครับผมรองเท้า10แล้วก็ไอตัวปืนฟองสบู่อีก7นะฮะ ฮึบ โอกาสได้ค่อนข้างน้อยเลยนะ อย่างน้อยๆก็เฮ้ยมันออกฟองสบู่มาให้1แล้วนะฮะ อย่างน้อยๆก็มีกำลังใจบ้างแบบเอ้ยของฟรีมา ขอฟองสบู่อีกสักอันได้ไหม รองเท้าเด็กฝึกงานผมว่าน่าจะออกง่ายแหละมั้งนะครับแต่บางคนมันล็อกไม่เหมือนกันนะครับบาง ID ก็ล็อกรองเท้าบาง ID ก็ล็อกฟองสบู่นะครับผมว่าล็อกรองเท้าน่าจะดีกว่านะเพราะว่าฟองสบู่แม่งน่าจะออกยากกว่าใช่ไหมA บวกอะนะด้วยความที่มันเป็น A บวกนะครับยังไงโอกาสออกมันก็น่าจะยากกว่านะฮะ มา ฮึบ เดี๋ยวนี้คนหันมาสุ่มภาษาจีนกันเยอะนะฮะ เห็นไหมมันจะขึ้นตลอดเลยทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับผมมาสุ่มแบบว่าคนเดียวเงียบๆเลยนะ ฮึบ ชื่อขึ้นไหม โอ้รองเท้า โอเครองเท้าผมมา3นะฮะตอนนี้ ชื่อขึ้นแล้ว เฮ้ยขึ้นโอ้มาแล้ว1นะครับตอนนี้ก็คือได้แล้วชิ้นหนึ่งใช่ไหม แต่ผมยังไม่แลกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราแลกปั๊บเนี่ยโอกาสที่เราจะไปกดผิดรับแสงเนี่ยแม่งเยอะมาก เพราะฉะนั้นคาไว้ก่อนนะคาไว้ก่อน อย่างใดอย่างนั้นเลยนะคาผมคาไว้ก่อนนะ ฮึบฮึบมากดของฟรี4อัน ไม่ได้ โอ้รองเท้ามา1นะครับ รองเท้ามา4แล้วขาดอีก8อ้าวขาดอีก7นะฮะ ฮึบเฮ้ย เฮ้ยออกรัวๆอย่างนี้กดยาวๆเนี่ยฮะ โอ้โหมันออกรัวมากอ่ะ เอาอะฮะเอาเว้ย เอาเว้ย เอาเว้ยเฮ้ย เฮ้ย700อ่ะ700แรกนะครับ700แรกนี่ผมได้ละชิ้นครึ่งนะ ผมได้ละชิ้นครึ่งนะครับเฮ้ยคุ้มคุ้ม อีเวนต์นี้ถือว่าออกไม่ยากนะฮะ หรือเปล่าเดี๋ยวแม่งก็ไปล็อกกูอีกมา ฮึบ ชื่อขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะฮะ ไม่ขึ้นครับผม เริ่มแล้วฮะมันเริ่มแล้วเอ้ามาแล้ว1โอเคผมขาดอีก4ชิ้นไหม ฮึบ เอาละรองเท้ามาอีกหนึ่งนะฮะ ปืนฟองสบู่ผมเอ้ยตัวฟองสบู่ผมได้3หรือผมได้4ชิ้นวะ ดูก่อน เอาได้4ชิ้นนะครับผม ขาดฟองสบู่2นะครับ แล้วก็รองเท้าขาดอีก6ใช่ไหม2ก็6นะฮะ2ก็6เท่านั้นเลยอ่ะโอ้โห2 6เอ้ยขาด4 6ใช่ไหม4 6ไม่ใช่2 6นะ ฮึบ เอ้ยมันไม่ใช่6สิ โอ้ โห ดูครับ ชัดเจนแล้วไอ้เหี้ยมึงล็อกรองเท้า รองเท้าผมขาดอีกเยอะอยู่นะฮะ เนี่ยเห็นไหมฟองสบู่ผมขาดอีกอันเดียวเอง รองเท้าผมขาดอีกน่าจะ5ใช่ไหม รองเท้าผมขาดอีก5ข้างเลยนะ โอ้ ไม่น่าเชื่อครับว่ามันล็อกรองเท้านะ โอเครองเท้าขาดอีก4ป่ะ รองเท้าผมขาดอีก4นะฮะ ผมต้องใช้12ใช่ไหมผมขาดอีก4เองอะโอ้โห ขาดอีก4นะครับเพราะขาดฟองสบู่อีกอันเดียว นะฮะ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ สุ่มได้ ฮึบ พันผมโดนไปแค่ 1,700 เองนะตอนนี้นะฮะ เอาละ รองเท้ามาแล้ว1แต่ใจก็อยากจะให้ฟองสบู่มันครบๆไปก่อนนะเหลืออันสุดท้ายเผื่อแม่งล็อกนะ ฮึบ โอ้โหรองเท้าแม่งล็อกแม่งล็อกรองเท้าจริงๆว่ะ เฮ้ย นายจะไม่ให้อะไรเราเลยอ่ะ งานงอกแล้วไงเดี๋ยว ต้องไปขายก่อนขายก่อนนะขายแป๊บ ฮึบ ขาย A ทิ้งไปเลยครับผม ไม่ได้ใช้นะฮะ ฮึบ เอาละ โอ้โหผมขาดฟองสบู่ว่ะ ฟองสบู่อีกหนึ่งนะฮะ รองเท้าผมขาดน่าจะ3คู่ไหมเออน่าจะ3ข้างดิ โอเครองเท้าขาด2หรือเปล่า น่าจะใช่นะ แต่ที่แน่ๆคือเราขาดฟองสบู่แน่นอน ฟองสบู่1อันนะฮะ โอเครองเท้ามันมาแล้วว่ะ ตอนนี้ผมขาด อย่างละ1อ่ะผมขาดอย่างละ1อย่างละ1เอง ออกแบบตอนแรกไหมฮะ ฮึบ โอ้ ฮึบอือหือ อะไรก็ได้ขออย่างหนึ่ง อือหือรองเท้ามาตอนนี้ผมขาดฟองสบู่อีก1นะฮะ ขาดฟองสบู่อันเดียวอ่ะ ผมกะแล้วเนี่ยถ้ามาล็อกฟองสบู่เนี่ยมันจะงานงอกเลยนะ ขอฟองสบู่อันเดียวครับผม ชื่อขึ้นไหมชื่อขึ้นหน่อย โอ้โหเงียบไปเลยฮะ คือไม่มีแสงแล้วก็ไม่ลุ้นนะฮะโอ้โหแม่งรองเท้ามาว่ะตอนนี้ผมขาดฟองสบู่อีกอันเดียว ชื่อ โอ้โหชื่อไม่ขึ้นแม่งสีทองด้วยโถเอ้ย ฟองสบู่ครับผมอันเดียวแน่อันเดียวมึงจะล็อกอะไรนักหนา ฮึบ อือหือรองเท้ามันเลิกล็อกแล้วเห็นไหมตอนนี้ผมขาดฟองสบู่แค่อันเดียวครับผม ชื่อโอ้โห ไม่มาว่ะ ชื่อหน่อย โอ้อะไรครับเนี่ย ขาดอันเดียวอะครับ ชื่อหน่อยลูก โอ้โห ผมนี่เครียด ไอ้เหี้ยขาดฟองสบู่อันเดียวว่ะมึงให้กูไม่ได้ ให้กูเถอะ รองเท้าเอามาทำไมนี่ รองเท้ามันล็อกเยอะแล้วนี่ อันเดียวครับผม ของมันต้องมีเว้ยไม่มีไม่ได้เว้ยเรียบร้อยจบเว้นนะฮะ โดนไป 3,000 ใช่ไหมโดนไป 3,000 กว่านะครับคิดง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะ แลกมาเลยแต่ระวังนะครับอย่ากดผิดนะฮะพอกดมาแล้วอันนึงเห็นไหมมันมีมาให้รับข้างบนนะครับให้เรากดนี่ฮะแลกข้างล่างนะฮะ อย่าไปกดแลกเด็ดขาดนะครับผมไม่งั้นมึงจะพลาดนะฮะกูพลาดบ่อยด้วยนะฮะมาเรียบร้อยกดรับมา ฮึบเอาละโอเคปิดเว้นเรียบร้อยนะครับก็ ถามว่าเจ็บเยอะไหมผมว่าสำหรับจีนี้ผมเจ็บไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนภาษาก่อนนะฮะ อัปเกรดมาแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็พร้อมออกศึกกับชาละวันแล้วเรียบร้อยนะฮะ skill ก็เมื่อตกไปยังพื้นที่ของเรานะครับมีโอกาส 47% ย้ายไปยังพื้นที่ภายในแถวแล้วก็ค่าผ่านทางคูณ2นะครับแล้วก็เมื่อตกไปยังพื้นที่ของตัวเองเนี่ยมีโอกาส 50% นะครับชาร์จโล่สูงสุด2ครั้งนะครับบอกได้เลยว่าใส่กับชาละวันนี้แม่งโคตรโหด <laughs> โคตรโหดไม่รู้จะโหดยังไงนะครับ โอเคก็เดี๋ยวยังไงก็เอาไว้รีวิวรอบหน้าละกันนะครับผมก็ใครที่สนใจจะซื้อขาย ID เกมเศรษฐีนะครับก็ติดต่อลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับก็แอสลันนะฮะคุยกับแอสลันได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มเฟซกลุ่มไลน์เทพเกมอวยนะครับก็เข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปอีกเช่นกันนะครับผมโอเคก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บๆรักทุกคนนะครับ บ๊ายบายจ้าบายครับบาย